มาทุกคนคะฉันไปบางใหญ่มา ไปซื้อ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นในโกมาค่ะลูกชิ้นเนื้อ บ้านฉัน กินทั้งเนื้อทั้งหมูค่ะกินปนกันก็เลย เราก็จะ เดี๋ยวจะมาเทใส่หม้อนะฮะ เทใส่หม้อแล้วก็เดี๋ยวไอ้นี่ เดี๋ยวก็ตั้งเตาแล้วก็ แล้วก็นี่ขนาดซื้อเข้ามายังร้อนอยู่เลย ซุป ได้น้ำซุปมาทั้งหมด ถ้าเส้นไม่พอเราก็ไปซื้อเส้นหมี่มาลวกแค่นั้นแหละง่ายๆโอ้น้ำซุปก็หอมมาก ไปไปเจอ เอฟ ซี คุณป้าคุณยายก็เดินถือไม้ทงไม้เท้าแข้งขาไม่ค่อยดีนะ ไอ้หนูสู้หนูสู้เนี่ยยายมา กินร้านนี้ตามที่หนูรีวิวนะ ก็อยู่แถวๆบางใหญ่นั่นแหละ บอกโอ้อร่อยมากเลยขอบคุณนะที่รีวิว บอกป้ากับยายอยู่แถวนี้แต่ยังไม่รู้เลยดูสิ หนูสุรีวิวบอกไปกินรอบสองแล้ว ร้านเขาก็ happy ลูกค้าเยอะ ใจดีด้วยมีน้ำใจ เจ้าของร้านอะมีน้ำใจ อ่ะเดี๋ยวมาดูต่อเด้อ โอเคหนู stop อ่ะ น้ำซุปเดือดแล้วนะเราจะใส่ลูกชิ้นไปแล้วอันนี้สองร้อยโลแต่เราไอ้สองร้อยลูกเราจะใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อน ใส่ไปครึ่งหนึ่งที่เหลือเอาไว้เก็บไว้กิน แล้วก็ฉันจะเทนี่ไปเลยนะเทรวมไปเลยนะอยู่ในนั้นเลยเวลากระตักราดนะ หมูตุ๋น รวมไปเลย น้ำมันจะฉ่ำฉ่ำ เมื่อกี้น้ำน้ำซุปเกือบลวกนะ โอ้ยเล็บผูกอ่ะ ตัดเลย ต้องระวังนะเนี่ย นี่คือละ อืม เอรวมไปในนั้นเลย จะได้กินกันแบบง่ายๆ เพื่อนเขาก็ให้ นี่ค่ะ เวลานั่งกับตักเอากัน ผสมเข้าไป อ่ะไปเรียกเขาหน้ามาลูก เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงก็ แต่ลูกชิ้นเขาอร่อยจริงนะลูกชิ้นเขาทำเองเลยนะฮะเด้งเด้ง นั่งลง เราจะเบาไฟอุ่นๆเห็นไหมก็มันร้อนจัดอยู่ เดี๋ยวมันจะพองหมด ซื้อเส้นมาให้เขาลวกมาให้เลยจบง่ายๆสิบถุง ไม่พอค่อยว่ากัน ไปไปเรียกคนนั้นมา